ลาที่จะแวะไปหาเพื่อนหรือว่ามา ทำงานนะคะส่ง เอ ไอ เนาะนะคะแล้วก็ให้ความสุขได้นะหนูดาวหน้าตาบ้องแบ้วนะคะสวยงามนะคะ หนูดาวก็ค่ะผลไม้ชัยไม่ได้กินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณแม่อรไทยด้วยนะคะ อำเภอมหาชนะชัยในตัวอำเภอเลยเหรอนะคะชื่นใจทักทายทุกคนรอบห้องเพิ่มพลังให้แก่กันค่ะส่งกำลังใจค่ะผอ.บอกนะคะ คุณแม่คำศรียาวไปค่ะน้องเล็กอีกท่านหนึ่งนะคะนะคะ คุณพ่อชีวิตยังต้องสู้เนาะที่เปิดตาไว้ให้เนาะนะคะตอนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะแม่เล็กก็มาคนมหาชนะชัยด้วยกันนะคะรู้จักกันนะคะทักทายกันนะคะ คุณพ่อบุญมาก็คนอำเภอค้อวังที่อาหารที่ไม่ได้โปรดปรานที่สุดก็คือก๋วยจั๊บกับส้มตำอืม ก๋วยจั๊บเป็นอาหารที่ชอบมากเลยแม่เล็กก็ประมาณนี้นะคะเมื่อเช้าเดินผ่านพอดีฝนตกลินลินนะคะคุณลินดาลาก็สุดคุณพ่อประสิทธิ์ก็บอกเป็นกำลังใจให้นะครับนะคะคุณพ่อประสิทธิ์บอกสู้ๆนะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อประสิทธิ์นะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะนะคะคุณแม่อรไทย อ่าก็คงคงคงไปแล้วค่ะหนูดาวนะคะเพราะว่าน้องมีอ่อนนะคะทำงานก็เร็วนะคะคุณลินดาตัดราศีสวัสดีค่ะทักทายทุกคนรอบห้องค่ะก็ทักทายนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนที่ขอหวังหลายๆท่านตอนนี้แม่เล็กก็ไม่ได้ติดต่อกันนะคะแต่ก็ดูจาก อ่าทางเฟซนะคะทางเฟซก็ไม่มีเวลาก็ขอบคุณนะคะ หนูดาวก็เฟรนช์ฟรายสำหรับยายพีนะคะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกันนะทักทายคุณแม่ชะแลมกันนะคะ คุณแม่ชะแลมนะคะใกล้หรือยังใกล้จะป่า ถึงเส้นชัยหรือยังคะหมู่บ้านแถวอำเภอมหาชนะชัยแม่เล็กก็แม่เล็กค่อนข้างจะรู้จักนะคะ <laughs> แล้วก็อยู่ใกล้กันนะคะ ร้านหอมๆนะคะให้คุณลินดาราคนสวย <laughs> คุณลินดาราจ้าแม่เล็กรักจังเลยรักคุณลินดารามีผลไม้อะไรทานเนาะนะคะขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะนะคะ คุณลินดาราแตงโมหวานหวานอ่าคุณพ่อประสิทธิ์มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อประสิทธิ์คุณพ่อประสิทธิ์ทักทายอ่า อ่าคุณแม่จุลัยรัตน์ก็ทักทาย อ่าคุณแม่คำศรีก็ขอบคุณในน้ำใจท่านผอ.ที่ส่งดาวให้น้องเล็กค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่คำศรีนะคะแม่เล็กเพิ่งทำงานอยู่ป สามคุณแม่ชะแลมต้องรออีกนานนะคะ นะคะก็ต้องรอการเติมเต็มจากเพื่อนๆนะคะ รานะคะ คุณหลายๆท่านนะคะที่ยังอยู่นะคะวันนี้คุณพ่อประสิทธิ์จะพาไปเที่ยวไหนบ้างนะคะ นะคะหรือว่านะคะ คุณลินดาราก็สวัสดีค่ะคุณพ่อสมหมายนะคะ ค่ะยังอยู่กับแม่เล็กให้กำลังใจแม่เล็กด้วยดาวสิบดวงเลยขอบคุณนะคะท่านผอ.นะคะ ลินดารานะคะคุณหนูลินดาราน่ารัก อ่าคุณหนูดาวนะคะคุณหนูดาวอยากไปเที่ยวไหมนะคะคุณพ่อประสิทธิ์นะคะ คุณแม่ยายพีก็เปิดตามีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะอำเภอมหาชนะชัยนะคะ อ่าและมีประเพณีข้าวตอกบวกหนูดาวก็เดินทางปลอดภัยนะคะคุณพ่อสมหมายนะคะ อ่าคุณพ่อประสิทธิ์เพิ่มพลังให้นะคะขอบ ทางหมู่บ้านใกล้ๆกันนะคะคุณหนูดาวบัวหอมก็เติมเต็มพลังให้คุณพ่อชีวิตยังต้องสู้นะคะหนูนะคะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับแม่เล็กนะคะเป็นเพื่อนกันเนาะนะคะ อ่าวันวันไหนเลี้ยงรุ่นก็บอกเด้อท่านนะคะหนูก็ส่งกำลังใจให้คุณพ่อประสิทธิ์ครับนะคะคุณอ่าผอ.บุญมาก็ส่งกำลังใจให้คุณพ่อประสิทธิ์กันนะคะคุณหนูดาวบัวหอมก็อ่า ของแม่เล็กกำลังตกเลยในวันที่ฝนตกค่ะคุณวิทูลจ๋านะคะฝนกำลังตกรินรินปรอยๆนะคะ ว่าทางผ่านไปอ่าอำเภอโอ้ยมีแต่คนบ้านเดียวกันเนี่ยพออบุญมานะคะ คุณอ่าบุญมาสุทธโสหรือ อรุณสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะ มาส่งงาน หวานน้ำผึ้งหยิบได้ค่ะได้ค่ะนะคะแม่เล็กรับไปสามโลเลยแม่เล็กชอบที่ทานส้ม ทุเรียนค่ะอุ้ยมีผลคุณแม่จะแล่มฝนตกไหมนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่เลยอยู่ที่ชลบุรีนะคะแม่จะแล่มนะคะ เพื่อนที่ขอหวังหลายๆท่านตอนนี้แม่เล็กก็ไม่ได้ติดต่อกันนะคะแต่ก็ดูจาก อ่าทางเฟซนะคะทางเฟซก็ไม่มีเวลาวันนี้ได้รับอ่าเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะคุณพ่อชีวิตยังต้องสู้แวะมานะคะ อ่าคุณแม่เดือนนะคะโอ้ยเพื่อนๆจากคอมเมนต์ไม่เลื่อนนะคะแม่เล็กต้องใช้มือทักทายทุกคนครับคิดฮอดคิดฮอดคือกันค่ะนะคะขอบคุณค่ะนะคะคุณพ่อบุญมาก็สวัสดีค่ะแม่เถาเล็ก <laughs> คุณแม่น้ำทิพย์ก็ทักทายคุณพ่อสวัสดิ์ขอให้สำเร็จเฮงๆปังๆนะคะ หนูดาวก็อวยพรให้คุณพ่อสวัสดิ์ไปโอ้ยแม่เล็กนะคะ เราจะไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลังขอบคุณค่ะท่านคุณพ่อประสิทธิ์นะคะคุณแม่คำศรีก็ขอบคุณสำหรับผลไม้รวมของหนูแวะมาแล้วเมื่อคืนแม่เล็กไม่ได้ไปง่วงง่วงจริงๆคุณพ่อประสิทธิ์เป็นกำลังใจให้นะคะแม่เล็กปิดบ้านนะคะแล้วก็ชมกันเนาะนะคะ เวลาว่างของแม่เล็กก็น้อยน้อยเด้เพื่อนๆก็พย แต่หลานๆก็ออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่กันนะคะไปทำธุระนะคะวันนี้ก็ว่างนะคะคุณพี่คำศรีจ๋ามีอะไรก็คุยกันได้คุณพากำมลค่ะดูดาวก็ทักทายแล้วก็ กาแฟพร้อมเสิร์ฟให้คุณพากำมลนะคะคุณพากำมลนะคะ อยู่ที่รัฐฮาวายนะคะคุณแม่เดือนนะคะ โอ้ยแม่เล็กอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเพื่อนๆพอดีคอมเมนต์ไม่เลื่อนเนาะฟีดไม่เลื่อนแม่เล็กต้องเลื่อนใช้มือนะคะ อ่ะคุณแม่อรไทยทักทายทุกค่ะนะคะ อันผอนะคะเอาคุณแม่คำศรีไปเที่ยวน้ำตกด้วยเด้อผอนะคะผอบุญมาเราเนาะนะคะเฮฮานะคะหรือเราจะมาทักทายกันก็ได้รับผลของการทำเช่นกันเนาะนะคะ คุณพ่อสวัสดิ์คนมหาชนะชัยด้วยกันนะคะรู้จักกันนะคะทักทายกันนะคะ คุณพ่อบุญมาก็คนอำเภอค้อวังทายคุณท่านผอท่านผอนะคะคุณผอนะคะทักทายกันเนาะนะคะ อ่าตอนนี้อากาศอากาศเย็นๆนะคะแม่เล็กขอบคุณค่ะหนูดาวผอ.บุญมาก็บอกค่าผมนะคะก็ทักทายคุณคุณพ่อสมหมายขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะคุณพ่อสมหมายขอบคุณมากเลยนะคะ คุณพ่อประสิทธิ์ก็ทักทายทุกคนรอบห้องนะคะนะคะขอบคุณค่ะคุณหนูดาวกับเพื่อนๆนะคะช่วงรอเพื่อนๆแม่เล็กก็เตรียมตัวตัวเองก่อนเนาะนะคะเตรียมน้ำเตรียมอะไรก่อนวันนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆจ๋าหนูดาวก็เติมเต็มพลังด้วยเฟรนช์ฟรายให้คุณยายพีนะคะคุณยายพีก็คงยังไม่ว่างที่จะมาทักทายเรานะคะก็เปิดตาให้ entertain นะคะให้ความรู้ไปด้วยนะคะ เป็นเพื่อนที่น่าน่ารักนะคะท่านผอ.นะคะ คุณผอ.บอกว่าปังๆทุกท่านครับขอบคุณค่ะท่านผอ.บุญมานะคะ คุณแม่คำศรีฝากลำไยให้เพื่อนๆรอบไทยดวงแก้วนะคะคุณแม่อรไทยนะคะก็มาเยี่ยมชมนะคะ คุณแม่ลินดาราตะราศีก็ขอบคุณมากมายสำหรับส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกขอบคุณค่ะหนูดาก็เติมเต็มพลังด้วยผลไม้ให้ท่านผอ.ด้วยนะคะ สิบห้านาฬิการอบสองตรงๆไม่ปิดบังอ๋อแสดงว่าคุณพ่อสวัสดิ์ไปไปลบอ่าอะไรที่เราทำที่ไก่อ่า ใส่พริกนะคะลาบผักแพใส่ผักแพรหอมๆด้วยอุ้ยน่าทานนะคะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะได้ค่ะได้ค่ะนะคะคุณแม่คำศรีองุ่นแซ่บๆเลยคุณลินดาราบอกขอบคุณนะคะคุณแม่คำศรีลองกอง <laughs> ลองกองนะคุณลินดาราตะราศี <laughs> สวัสดีค่ะคุณน้องข้าวหอมคนสวยของแม่เล็กนะคะสวัสดีทักทายค่ะแม่เล็กส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกขอบคุณค่ะหนูดาก็เติมเต็มพลังด้วยผลไม้ให้ท่านผอ.ด้วยนะคะ หนูนาบอกมีมะพร้าวน้ำหอมคุณอรุณรัศมีสวัสดีค่ะคุณแม่อรุณรัศมีนะคะวันนี้นะคะ มาทักทายกันแบ่งตำแล้วก็โพสต์ลงให้เพื่อนๆดูนะคะแม่เล็กวันนี้จะตำตำถั่วอีกนะคะเห็นส้มตำเห็นมะละกอก็ดันมาเลยนะคะแม่เล็กจะเห็นเลยนะคะ ฟีที่ดันเข้ามาตอนนี้ก็คือคุณพ่อสมหมายคุณแม่ยายพีคุณพ่อชีวิตยังต้องนะคะคุณลินดาราก็ทักทายคุณแม่คำพองกันนะคะนะคะทักทายกันนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่า แม่เล็กก็ให้หนูดาวนะคะนะคะคุณพ่อประสิทธิ์สู้ๆนะครับขอบคุณค่ะหนูดาวบัวหอมก็เติมเต็มพลังให้คุณลินดารานะคะทูเนอร์นะคะ คุณแม่ชาแลมบอกยังไงยินดีที่รู้จักคุณยศ <laughs> อ่าคุณอ้อนะคะคุณแม่คำศรีพอเอาบุญมาช่วงนี้ฝนตกทุกวันสองสัปดาห์แล้วครับใช่ค่ะทางนี้ก็ฝนตกนะคะผอนุดาบัวหอมก็ทักทายทุกคนรอบห้องค่ะคุณพ่อวิทูลสวัสดีค่ะทักทายครับนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อวิทูลนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะคุณพ่อวิก็คงจะปิดบ้านนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆได้